อนที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิต เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะ เรื่องเกี่ยวกับศาสนา หรือปรัชญาต่างๆที่เรารู้สึกว่ามันดี มันเป็นเรื่องแท้จริงที่มนุษย์ทุกคนต้องรู้ เราหลงกลไปเรียนเรื่องต่างๆมากมาย ใช้ชีวิตต่างๆมากมาย แต่วันหนึ่งพอเราได้มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องราวที่เป็นชีวิตจริงของชีวิต สายตาของเราที่มองคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาหรือลูกของเรา หรือเพื่อนๆของเราคนในสังคม หรือนักการเมืองหรือทุกๆคนในโลกนี้ เรามองสายตาพวกเขาด้วยความเมตตา ด้วยความรู้สึกว่ารักอาทร แล้วก็อยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้กับพวกเขา ประเภทที่สอง คือมองด้วยสายตาที่ดูถูกดูแคลน มองด้วยสายตาที่ ค่อนข้างที่จะค่อนไปทางเหยียดหยาม อย่างเช่น ชิคนพวกนี้หลง ในสิ่งมัวเมา หลงในสิ่งที่ลาภยศสรรเสริญ หลงในสิ่งที่เป็นเงินเป็นทอง หลงในเรื่องของวัตถุ ชีวิตจริงๆแล้วพวกเราจะต้องไปเรียนอีกอย่างหนึ่ง ฉันสละแล้วซึ่งทุกๆอย่าง หลายคนมองคนเหล่านั้น ด้วยสายตาที่เหยียดหยามและด้วยสายตาที่ดูถูกดูแคลน หลังจากที่ตัวเองหลังจากที่เราอะค่ะไปเรียนรู้ในเรื่องของธรรมะธรรมชาติของชีวิตจิตใจในเรื่องของร่างกาย เราก็จะรู้สึกว่า จริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนจะต้องเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ แต่สายตาหลังจากที่เราเรียนรู้ เรากลับเหยียดหยามพวกเขา เคยสังเกตไหมคะว่าเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นสายตาของเราที่เหยียดหยามเขา ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของเราที่ กดเขา คำพูดของเราที่เสียดแทงเขาโดยเราเองอะค่ะไม่รู้ตัว นั่นคือการทำงานของมารอีกชนิดหนึ่งนะคะ มารเนี่ยเขาสัญญาเลยว่าเขาจะทำให้มนุษย์ทุกคน ลุ่มหลงอยู่ในกิเลส หลังจากที่พวกเรารู้แล้วในเรื่องของธรรมะธรรมชาติของชีวิตในเรื่องของวิปัสสนาในเรื่องของสมาธิในเรื่องของละหมาดในเรื่องของศาสนา ต่างๆมากมาย เมื่อเรารู้แล้วเรากลับมองพวกเขา ต่ำลงและเราถูกยก ตัวของเราสูงขึ้นให้รู้เลยนะคะว่านั่นเป็นการทำงานของมารที่อยู่ในจิตใจของคนในคราบของนักธรรมในคราบของนักบุญ หากมนุษย์คนใดก็ตามที่ ทำร้ายจิตใจของมนุษย์ อีกหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นสัตว์สิ่งของต้นไม้สิ่งมีชีวิตต่างๆด้วยสายตาก็ดีด้วยจิตใจ ที่กดที่ดูถูกดูแคลนก็ดีด้วยคำพูดด้วยกริยาท่าทางปึงปังก็ดี เพื่อตอบสนองตัวของตัวเองเท่านั้น แต่ในขณะที่ตอบสนองตัวของตัวเองกลับทำร้ายจิตใจของคนอื่น คุณมีสายตาแบบนั้นหรือเปล่า เหยียดหยามดูถูกดูแคลน คุณมีคำพูดที่กดเขาหรือเปล่า คุณมีคำพูดที่ไปกำหนดชีวิตของใครบางคนหรือเปล่า ที่พยายามที่จะให้เขาเปลี่ยนแบบที่คุณได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้ว ที่พยายามที่จะจูงใจของพวกเขาโดยการบังคับ ให้สังเกตตัวเอง สิ่งนี้มันเป็นสิ่งบอบบาง สิ่งนี้มันเป็นสิ่งละเอียดนะคะ ที่มารจะทำร้ายตัวของเรา ด้วยนิสัยของเราเดิมๆนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเรียนรู้สิ่งสำคัญในชีวิตของมนุษย์แล้ว เราจะต้องเอื้ออาทร เมตตามากขึ้น อภัยมากขึ้น เห็นความไม่รู้ในตัวของมนุษย์มากขึ้น รวมทั้งเห็นความไม่รู้ในตัวของเรามากขึ้นด้วย คุณจะต้องอภัยยิ้มให้เขา ชี้นำไม่ใช่บังคับ ชี้แนะไม่ใช่ชักนำนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่คุณไปรู้ ข้อมูลต่างๆที่คุณไปรู้ คุณเป็นเพียงแค่ให้ข้อมูลเท่านั้นต้องอภัย ต้องปล่อยวางในผลลัพธ์ หากคุณให้ข้อมูลได้ถูกต้องตรงใจเขา เขาก็สามารถที่จะติดตามคุณเรียนรู้กับคุณได้ แต่หากคุณให้ความรู้ยังไม่ตรงใจเขา คำพูดยังไม่ตรงต่อความต้องการของเขา คุณจะต้องใช้ความพยายามในการค้นหาว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร คนรอบข้างของเราเนี่ยทำยังไงเราถึงจะชักชวนเขามาเรียนมารู้หรือมาฟังเราบ่อยๆ โดยที่เขาก็ไม่เกิดอารมณ์ โดยเขาจะได้รับการยกระดับจิตใจของเขาด้วยเช่นกัน โดยเราเองก็จะได้รับการยกระดับจิตใจของเราด้วยเช่นกัน ทุกๆครั้งที่เราถ่ายทอดในสิ่งที่เรารู้ ให้เป็นธรรมดา ให้เป็นสัจธรรมให้เป็นความปราณีความเมตตา คนคนนั้นก็จะได้รับการยกระดับ เราเองก็จะเกิดการยกระดับขึ้น ครุในตัวของเราก็จะยกระดับขึ้นด้วย ในขณะที่เราแบ่งปันหรือเราสอน หรือเราให้ความเมตตา ให้เราระลึกไว้เสมอนะคะว่าตอนนี้เรากำลังสอนตัวของเราเอง เรากำลังก้าวข้ามนิสัยเดิม ก้าวข้ามกิเลสในตัวของเรา ก้าวข้ามความอยากในตัวของเราเช่นกัน เราไม่สามารถที่จะพัฒนาระดับจิตของเราได้ด้วยตัวของเราเอง เราไม่สามารถที่จะพัฒนาระดับจิตของเราได้ด้วยตัวของเราเอง เราจะถูกคนอื่นๆรอบข้างของเราลบเหลี่ยมเราไปเรื่อยๆ ขัดเกลาเราไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราแวววาวเหมือนกับเพชร เราถึงจะได้รับ การพัฒนาหรือยกระดับจิต หากใครก็ตามคิดว่าฉันสามารถที่จะเรียนรู้ ฉันสามารถที่จะผ่องใส ได้ด้วยตัวของตัวเอง ให้เปลี่ยนแนวทางนะคะ ให้เดินไปหาคนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือ ให้เดินไปหาคนที่รู้มากกว่าคุณ ให้ยอมรับในสิ่งที่มันคือความเป็นจริง ให้ละวางซึ่งอัตตาที่ตัวเองมีอยู่ แล้วคุณจะพบว่าวันหนึ่งค่ะ คุณจะไบรท์ขึ้น คุณจะมี สภาวะ ที่สว่างขึ้นทั้งใจและกายก็จะมีพลังงานมีออร่า energy ดีๆ เกิดขึ้นในตัวของเราทุกๆวัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราละวางได้ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด สายตา กริยาท่าทางที่ดูถูกดูแคลนผู้คนที่ยังไม่รู้ คุณก็จะ ประจักษ์ในหนทางที่แท้จริง ให้วางใจ ในสิ่งที่เรากำลังทำ ให้วางใจในสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอน ให้วางใจในสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเรานะคะ ว่าเป้าหมายของเราที่มันสวยงาม ที่ปราศจากกิเลส ปราศจากสิ่ง มัวหมอง ปราศจากสิ่งเคลือบแคลงนั้น เราต้องเป็นตัวเราที่ แท้จริง เราเปรียบเสมือนหัวหอมหนึ่งหัว ที่เราค่อยๆถูกปอกลอกเปลือกไปเรื่อยๆ ปอกปอกเปลือกไปเรื่อยๆ โดยคนที่ปอกเปลือก มันมีทั้งตัวเราและมีตัวคนอื่นด้วย ทั้งคนที่มีความรู้น้อยกว่าเรา ทั้งคนที่มีความรู้มากกว่าเรา คนเหล่านี้คือสิ่งแวดล้อมในตัวของเรา ซึ่งเขามีศักยภาพในการปอกลอกใจของเรา ตัวของเรา พอเราถูกลอกปอกเปลือกไปแล้ว เราจะเห็นตัวตนที่แท้จริงของเราก็เป็นเพียงหัวขาวๆตัวเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในหัวหอมนั้น เมื่อเราเห็นตัวของเราที่แท้จริง เราถึงจะดำเนินชีวิตไปอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นจงขอบคุณสิ่งรอบข้าง จงขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาในชีวิตของพวกเรานะคะ เพราะทุกคนคือครูของพวกเรา ใจของพวกเราต้องการครู และใจของพวกเราก็ต้องการเป็นครูด้วยเช่นกัน เมื่อเราได้รับการลอกปลอกเปลือก อย่างแท้จริง เจอตัวตนที่บริสุทธิ์แล้ว เราจะต้องแบ่งปันกลวิธีกลยุทธ์ที่เรามีให้กับทุกๆคน เพราะเราเองก็ใช้กลยุทธ์ของทุกคนมาลอกปลอกเปลือกเราเช่นกัน ดังนั้นชีวิตมนุษย์ปัจจุบันทั้งให้และรับนะคะ เมื่อเราเรียนรู้ทั้งให้และรับที่สอดคล้อง เราก็จะเป็นคนที่สอดคล้อง ลื่นไหลไปกับธรรมชาติ ลื่นไหลไปกับการใช้ชีวิตประจำวัน นะคะ วันนี้ให้เราสังเกตว่าเรามีสายตาที่เหยียดหยามผู้คน หรือเปล่า เรามีคำพูดที่ทิ่มทิ่มแทงผู้คนหรือเปล่า เรามีกริยาท่าทางที่ทิ่มแทงบุคคลคนอื่นๆหรือเปล่า เขาเจ็บช้ำน้ำใจจากกริยาท่าทางของเราหรือเปล่า เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไร เรารู้สึกว่าเรามาให้ผู้คน แต่คำพูดของเราในการให้นั้นทำร้ายจิตใจใครหรือเปล่า เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดบอบบาง เพราะฉะนั้นเมื่ออะไรก็ตามที่เรารู้แล้ว การถ่ายทอด การใช้ภาษาพูด การใช้ภาษาท่าทาง การใช้พลังงานหรือพลังความคิดส่งออกให้พวกเขา ให้อยู่ในเส้นทางของสายกลาง ไม่ดูถูกเกียดหยาม ไม่สงสาร แต่ เป็นจิตใจที่เมตตากรุณา และเอ็นดูเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งค่ะ เพราะเราเองก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อน